มาเรียนรู้กันต่อกับการเขียนในชีวิตประจำวันในลักษณะที่ 3 ค่ะ การเขียนประกาศ ประกาศคือข้อความที่เผยแพร่ให้บุคคลทั่วไปปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่ง ลักษณะของประกาศเป็นข้อความที่ไม่เพียงแต่แจ้งบุคคลทั่วไป แต่ยังกำหนดข้อที่ต้องปฏิบัติด้วยค่ะ ประเภทของประกาศนั้นมีด้วยกัน2ประเภท คือ ประกาศทั่วไป และประกาศตามแบบราชการค่ะ มาเรียนรู้ในลักษณะประเภทที่1กันก่อนนะคะ ประกาศทั่วไป คือประกาศที่ไม่ใช่รูปแบบตามแบบของราชการ เขียนขึ้นเพื่อแจ้งข่าวสารให้ผู้อื่นทราบ เช่น ประกาศของหาย ประกาศพบของหาย ประกาศรับสมัครงาน ประกาศขายสินค้า ประกาศขอขมา ประกาศต่างๆที่ต้องการแจ้งให้ทราบ ซึ่งรูปแบบไม่ตายตัวค่ะ นี่คือตัวอย่างประกาศทั่วไปค่ะ มาเรียนรู้ประเภทที่2ของประกาศ นั่นก็คือประกาศตามแบบราชการ คือประกาศที่เขียนขึ้นตามแบบที่ราชการกำหนด ซึ่งจะต้องประกอบด้วย 1. หน่วยงานที่ประกาศค่ะ 2. เรื่องที่ประกาศ 3. ข้อความที่ต้องการให้ทราบ 4. วันเดือนปีที่ประกาศ 5. ชื่อผู้ประกาศ และ 6. ตำแหน่งผู้ประกาศค่ะ นี่คือตัวอย่างของประกาศแบบราชการค่ะ จะมีองค์ประกอบทั้ง 6 ส่วนอยู่ในประกาศนี้ค่ะ ผู้เรียนลองศึกษาจากตัวอย่างนี้นะคะ เรามาเรียนรู้หลักการเขียนประกาศทั่วไปกันนะคะ มีด้วยกันอยู่ 4 หลัก หลักที่ 1 บอกความต้องการให้ชัดเจนค่ะ ว่าเราต้องการจะบอกอะไรเรื่องอะไรกับใคร 2. บอกรายละเอียดประกอบตามที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ 3. ใช้ประโยคสั้นๆ เขียนใจความให้กระชับ และ 4. ส่งสารให้ผู้รับสารตัดสินใจได้ว่าสมควรที่จะติดตามหรือไม่ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้หลักการเขียนประกาศตามแบบราชการค่ะ หลักที่ 1 ใจความมีขั้นตอนค่ะ คือ 1. จะต้องเริ่มเขียนใจความที่เป็นเหตุก่อน ประการที่ 2 ของหลักการเขียนประกาศแบบราชการ นั่นคือสำนวนภาษาค่ะ ผู้เขียนจะต้องเลือกใช้คำ คำนั้นจะต้องเป็นภาษาระดับแบบแผนหรือภาษาเขียนนะคะ 2. ผู้เขียนจะต้องใช้ลักษณะของประโยค ซึ่งควรใช้ประโยคที่สั้น และก็มีการใช้สำนวนโวหารแบบอธิบายอย่างสมเหตุสมผล ไม่เขียนข้อความที่ขัดแย้งกันเองค่ะ 3. แบบประกาศตามแบบราชการ ในการเขียนประกาศต้องเขียนตามแบบที่ราชการกำหนดไว้ให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นจะต้องเขียนตามแบบที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะคะ สังเกตนะคะว่า ประกาศตามแบบราชการนั้น จะเน้นเผยแพร่ความประสงค์ของเจ้าของประกาศต่อสาธารณชน เช่น ประกาศเพื่อสั่งการ ประกาศเพื่อเชิญชวน ประกาศเพื่อเตือน ประกาศเพื่อคัดค้าน หรือประกาศเพื่อส่งเสริมค่ะ